สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะ มาจับปลานะครับ จับปลา นิลเนาะที่ปล่อยในบ่อนี้นะครับ เพื่อจะไปปล่อยในทุ่งนาครับ เพราะว่ามันเยอะมาก นี่อุปกรณ์จับปลาของเรา นี่ครับ พอดีว่าซื้อปลามันไม่ใช่ปลาแปลงเพศนะครับ แล้วมันเยอะเกิน มันมีลูกมีอะไรเนาะ มันรู้สึกว่ามันแออัดเกินครับ ก็เลย จะจับออกนะครับผม เดี๋ยวจะเอาแหหว่านแล้วก็ เอาไปปล่อย ที่ทุ่งนานะครับ แล้วก็ มารอดูว่า ตอนเกี่ยวข้าว แล้ว มันจะโต ขึ้นหรือเปล่านะครับผม ครับเดี๋ยวก็จับปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ ปลานิล
ปลาปลาปลา
ที่เราจะเอาไปปล่อยในทุ่งนานะครับนี่ ตัวประมาณกี่นิ้วลองวัดตัวนี้3 นิ้วเนาะ
ไม่ของหนู ตัวนี้น่ะ
ไม้เนี่ยวัดอย่างนี้ ประมาณ3 นิ้วนะครับ
3 นิ้ว 3 นิ้ว
ไปช่วยพี่ปลดปลาก่อน นี่นะครับปลา นี่นะครับปลาที่เราจะเอามาปล่อยข้าว ปล่อยเลยว่า
มันไม่ดูดหรอพี่
ไม่ดูดหรอก นี่ครับเราปล่อยทุ่งนาตรงนี้ เทลงเลย ครับนี่ก็ทุ่งนาอีก นะครับ
หน้าแถวที่สอง
เราจะปล่อยตรงนี้อีก
ฮะ
เราจะปล่อยปลาตรงนี้อีกสัก50 ตัวนะครับนี่
ปล่อยหมูด้วย
น้ำเต็มเลยคันนาเราใหญ่มาก นี่ปลานะครับ
ใครปล่อย
นี่ปลานิลเดี๋ยวให้หนูแล้วปล่อย ตัว ประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยว
โอเค
รอมาดูว่าตอน เกี่ยวข้าวว่ามันจะ โตแค่ไหน นะครับเดือนนี้เดือนตุลาเลยวันที่2แล้วเนาะเอาลงไป
เออ โอ้ช่วยหน่อย
วางลง
วันที่3
3บ่
3แล้วเมื่อวัน2
เออเนาะวันนี้วันที่3 ตุลา อ่ะไป เทเบาๆเด้อเดี๋ยวมันจะตาย ค่อยๆเอาออกมาเทออกมาทีตัวดูดิพี่ โอเคครับ เราก็ปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รอดูว่า เราดูคลิปต่อไปนะครับว่าปลามันจะโตแค่ไหน นะครับเดี๋ยวจะเอามาลงตอนเกี่ยวข้าวเนาะ หรือไม่ก็อาจจะ ตอน หลังเกี่ยวข้าวครับเพราะว่า ตรงนี้คิดว่าถ้าปลามันโตไม่มากก็จะไม่ปล่อยน้ำออกนะครับ จะเอาไว้ให้มันโตก่อน ให้มันกินตอสั่งข้าวต่อเลยนะครับ แล้วก็นี่อีกทุ่งนาอีก ที่หนึ่งนะครับที่เรา ปล่อยไปแล้ว ทางนี้จะปล่อย 40 ตัวเนาะตรงเนี้ย ส่วนเนี่ยครับ ข้างหลังเราก็นี่ส่วนทางนี้ก็ปล่อยไป 86 ตัวนะครับ แต่บ่อนี้จะมีปลาตะเพียนเล็กที่ปล่อยไป เมื่อ ไม่กี่วันนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วก็ ปลาหมอด้วยนะครับ ปล่อยไป แล้วก็ยังไงก็รอติดตาม คลิปต่อไปครับว่าปลามันจะโตหรือเปล่านะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ